เออพี่อุ่นช่วยปิดขนมเลยค่ะ เร็วเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขารอเรานาน
คือผมปิดไม่เป็นนะครับ ผมกลัวทำของคุณพังจังเลย
คุณชาย มาได้ไงคะเนี่ย
ผมจะขออนุญาตคุณอาทั้งสอง ให้มดไปร่วมงานกับบริษัทของเราได้ไหมครับ
ผมจะมาคุยกับคุณเรื่องขอให้คุณไปช่วยออดิชั่นเป็นพรีเซนเตอร์ของบริษัทเฟย์ครับ
โอ้ ไม่ได้ละค่ะมดทำไม่ได้ละค่ะ ไม่ได้จริงๆค่ะ
ทำไมคุณถึงคิดว่าคุณทำไม่ได้ล่ะครับ
ก็ ก็ไม่ได้มันก็คือไม่ได้ค่ะคุณชาย
อ๋อ คุณไม่กล้าใช่ไหมครับ
ใครบอกคุณชายว่ามดไม่กล้าคะ
ผมเข้าใจคุณมดนะครับ เพราะว่าตำแหน่งเนี้ยมันสำคัญมาก ต่อให้เป็นมืออาชีพเองก็ยังทำได้ยากเลย ผมเข้าใจครับว่าคุณไม่กล้า เอาเป็นว่าผมไม่กดดันคุณแล้วกัน ขอบคุณมากนะครับ
คือว่ามดต้องขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ
อาว่าเรื่องนี้ตุลน่าจะคุยกับยายมดเองนะ
ครับ
ถ้าหากว่ายายมดโอเคเนี่ย อาก็ไม่มีปัญหา
อืม
เรื่องนั้นคุณอาทั้งสองไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ค่ะ
อ้าวมาแล้วอ้าว
อ้าวคุณชายเก้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
คือ ผมต้องขอโทษคุณอาด้วยนะครับ ที่ไม่ได้มาหาคุณอาก่อน
อืม
ไม่เป็นไรค่ะ เชิญนั่งค่ะ
ผมว่า ตุลคงเรียนให้คุณอาทั้งสองทราบแล้ว
อืม
ส่วนทางคุณมด
เออคือมด
ถ้ามดโอเคอะ พ่อกับแม่ก็ไม่ได้มีปัญหานะลูก
อืม
พ่อกับแม่รู้แล้วเหรอคะ
ตุลเขาเล่าให้พ่อกับแม่ฟังหมดแล้วลูก
อืม
เพราะว่าไม่มีอะไรเสียหาย อยู่ที่ว่ามดเองแหละ อยากทำไหมลูก
อืม
อืม มดก็ไม่มีปัญหาค่ะ
ดี
แต่พวกเรามี
ปัญหา
พี่หมีพี่หมึก
พี่ตุล ยังไงวะเนี่ยพี่ทำไมต้องให้ยายมดไปทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
งานพรีเซนเตอร์ไม่ใช่งานอะไรที่ไม่ดีนะเว้ย อีกอย่างในบริษัทเห็นว่ายายมดเหมาะสมเท่านั้นเอง
แต่ทำไมต้องเป็นยายมดทำไมต้องเกี่ยวข้องกับไอ้ไอ้คุณชายขี้เก๊กอะไรนั่นด้วยพี่
เขาเป็นเจ้าของบริษัท อย่าอคติกับเรื่องนี้เลย พวกนายสองคนก็เห็น ว่าเขาไม่ได้มีท่าทีที่ไม่ดีเลยนะเว้ย อีกอย่างนึงคุณอาสองคนก็รับรู้เรื่องนี้แล้ว
แต่ ผมไม่ไว้ใจมันพี่
นี่ไอ้ตุล มึงยุ่งกับเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอวะ ปกติมึงไม่สนใจนี่หว่า
ต้องสนใจสิวะ ฉันเป็นหุ้นส่วนบริษัทนะเว้ย อีกอย่างหนึ่งงานนี้เป็นความรับผิดชอบของฉัน และฉันรับประกันว่างานนี้เป็นงานประสบการณ์ใหม่ที่จะมดหาไม่ได้ง่ายๆเลยนะเว้ย
แต่น้องสาวกูยังเด็กนะเว้ยยังไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้หรอก
ใช่พี่นี่ผมเห็นพี่ตุลเป็นพี่ผมนะไม่งั้นผมเตะพี่ออกจากบ้านไปแล้ว
พี่เป็นเพื่อนมันน้องหมึกพี่เตะมันเอง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอ้ยไม่เอาพี่หมี
ฉันรับประกันว่างานนี้ เป็นโอกาสที่ดีของยายมด เอางี้เอางี้ ถ้ายายมดไม่โอเค ฉันจะไม่เซาซีแล้วโอเคไหม
ก็ได้พี่ แต่พี่เตรียมใจผิดหวังไว้ได้เลยเพราะยังไงอ่ะยายมดก็ไม่เอาด้วยแน่นอนพี่
รักเธอได้หรือเปล่า ให้ฉันกี่คะแนน อยากมีเธอเป็นแฟนให้ทำยังไงก็จะ yes I do.